แนะนำจุดฟาร์มใหม่ต้องบอกเลยว่าร่ำรวยจริงๆครับ ทุกคนดูมังกรโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะ my god สำหรับจุดนี้ไปตกที่ไหนมาเดี๋ยวผมพาทุกคนไปนะ อันดับแรกขออนุญาตใส่ชุดก่อนนี่รองเท้ามาใส่เลย ชุดแบบเลเวล3ความจริงแล้วไม่ต้องใส่เต็มยศแบบผมก็ได้นะ แต่ผมอยากใส่ไว้เฉยๆสำหรับจุดนี้ก็คือชั้นที่ 4 นั่นเองนะครับบ่อน้ำสีรุ้งซึ่งชั้นนี้เนี่ยผมเคยแนะนำมาแล้วครับเป็นชั้นที่แบบฟาร์มเงินก็ดีฟาร์มเวลก็ได้นะครับเราเดินทางกันเลยดีกว่า ยังไงก็ฝากกด Like กด subscribe ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมจะไปอย่างรวดเร็วเลยครับ ถ้าทุกคนมีรองเท้าเนี่ยก็ ไปได้ไวแบบผมเลยนะ คือเราไม่ต้องไปปากัวข้างหน้าเนาะ หลายๆคนก็ไม่ปากัวกันหรอกเดี๋ยวนี้นะ เพราะเขารู้ไง แต่วิธีการไปของผมก็นี่ครับ จะกระโดดมาตรงหินตรงนี้ก่อน แล้วก็สไลด์มาตรงนี้ เรียกได้ว่าโดด glider มา แล้วก็ขึ้นไปสูงๆครับ แล้วก็กางปุ๊บเน่ทีเดียวถึงเลย แต่ก่อนนี้ผมจะเหยียบคิตตันข้างๆนะ แล้วก็ค่อยกระโดด แต่ถ้าใครไม่มีรองเท้าก็ทำแบบนี้ไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าความเร็วไม่พอครับ บางคนเนี่ยอาจจะยังเปิดประตูไม่ได้นะ เพราะว่าเรายังไม่มีปลาตัวนี้ทั้ง 3 ตัว แต่ว่าเขาตกได้ง่ายแล้ว เป็นระดับ exotic เขาปรับใหม่แล้ว คือแต่ก่อนเนี่ยเป็น secret นี่มาถึงแล้วทุกคน แล้วนี่ก็คือบ่อน้ำสีรุ้งนั่นเองนะ จุดตกปลาที่ผมแบบแนะนำเลย ฟาร์มเงินดีแน่นอนนะ เพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ยได้ 200,000 เลย ในกรณีที่ทุกคนใช้เบ็ดแบบผมอะนะนี่ครับเบ็ด 15 ล้าน ตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 119,000 นะครับ แล้วก็ติดเอฟเฟกต์เบ็ด 15 ล้านด้วย ตัวนี้จะขายได้ 270,000 ครับ และสิ่งที่เราต้องมีคืออะไรครับออโรราแต่ถ้าเราไม่มีก็ได้นะ แต่ถ้าเรามีเนี่ยเราจะแบบฟาร์มได้รวยมากยิ่งขึ้นนะและแน่นอนถ้าไม่มีเบ็ด 15 ล้านเนี่ยใช้อะไรได้บ้าง ก็เป็น Challenger ครับเบ็ด2ล้าน5อันนี้ซื้อได้จากชั้นที่ 4 นะ แนะนำเป็น Enchant Quantum ครับ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ เบ็ดเบ็ดไหนก็ได้อะทุกคน ถ้าทุกคนอยากฟาร์มเงินก็เอาเบ็ดที่แบบมีคูณเงินอะหรือไม่ก็ Enchant แบบ Quantum เดี๋ยวผมจะลองตกให้ดูนะ นี่เลยนะ 15 นาทีครับ ดูซิว่าผมจะได้มังกรกี่ตัว แต่ออกได้ง่ายมากนะทุกคน หลังจากที่เขาปรับเป็น Exotic ไปครับ ติงแรกมาเลยหรือเปล่า นี่ไงสีแดงเวลาผมมาอัดคลิปอะไรอย่างเงี้ย ทุกคน อาจจะแบบออกน้อยนะ แต่ถ้าแบบไปเล่นแบบสบายๆ ไม่ได้คิดอะไรนี่แป๊บเดียวออกนะ ต้องรีบฟาร์มรีบเล่นครับ ก่อนที่เขาจะแก้ ตกได้สัก2ตัวก็คืนทุนแล้วล้ำหมาแล้ว เป็นไงล่ะครับทุกคน และได้เวลดีด้วยนะทุกคน ตัวนี้นะครับ เวลก็ 2-3 หมื่นได้เลยนะ นี่ครับแล้วหมาแล้ว อาจจะมี cutscene บ่อยหน่อย เดี๋ยวเราเปิดแชทดูนิดนึงครับ อันนี้ผมตกไป 8 ตัวเนาะ ตัวนี้ติดเอฟเฟกต์เบ็ด15 ล้านครับ น้ำหนักอยู่ที่ 67,000 เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 130,000 ประมาณนี้ครับ นี่ได้มาแล้ว เห็นไหม คือเราได้มาแล้วนะ100,000เห็นไหมครับทุกคน คือเราตกไม่เท่าไหร่เราได้มาละ ยิ่งเราไปเล่นกับเพื่อนนะผมบอกเลยโคตรมันคือแบบมังกรนี่เต็มเลยครับล้นเลยและแน่นอนทุกคนสำหรับ mythic ก็ได้อยู่นะ mythic ก็ได้หลายหมื่นอยู่ครับคือถ้าน้ำหนักเยอะๆก็มีแบบ 70,000 50,000 อยู่นะ นี่อย่างอันนี้ไม่ติดก็ได้ไปแบบ 4-5 พันอุ้ยมาแล้วและแน่นอนว่าถ้าไม่มีแบบเอฟเฟกต์แบบคูณเงินได้เท่าไหร่ครับอันนี้ต้องดูที่น้ำหนักด้วยนะ ถ้าน้ำหนักประมาณ 50,000 ไม่ติดเอฟเฟกต์ก็ น่าจะ 10,000 20,000 นะราวๆนี้แต่ถ้าน้ำหนักเป็นแสนแล้วไม่ติดเอฟเฟกต์ก็ประมาณสัก 3-4 50,000 ได้ครับอันนี้มาครับติดไหมโอ้ติดครับมาครับอีก 100,000 เป็นไงทุกคน 100,000 ประมาณก็ตัวนี้ไม่ต่างจากตัวแรกเนาะประมาณ 130,000 เหมือนเดิมครับนี่ผมได้มาละ ได้มาครับ 260,000 ยังไม่นับตัวอื่นอีกนะ โอ้นี่ยังไม่หมดออโรราแรกเลยเนี่ย โคตรสุดต่อเลยปะนั่นโอ้ มาครับตัวที่3ถ้าน้ำหนักมาสักแสนเนี่ยคืนทุนเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับตัวที่ผมโชว์ไปก่อนหน้านี้นะแต่น่าจะติดนะดูจากเงาประมาณนี้ครับเห็นปะ หรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะติดนะครับด้วยความที่ว่า bet เอฟเฟกต์15 ล้านเขาแบบ มีโอกาสติดได้ค่อนข้างสูงนะสูงมากครับเอาเป็น bet ที่แบบเน้น speed ก็ได้นะถ้าใครอยากลองมาฟาร์มตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าคูณตังก็จะรวยไปเลยนี่ครับแล้วมาครับติดโอ้โหเกือบ100,000 เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อยู่ 200,000 เลย นี่เราได้ออโรราคืนแล้วนะเราได้ทุนคืนแล้วครับ เพราะว่าเราเปิดออโรราไป 500,000 ใช่ไหมตอนนี้เราก็ได้คืนทุนแล้วครับหลังจากนี้คือกำไร เราตกไปเท่าไหร่นะนี่ผมตกไปประมาณ 5-6-7 นาทีโหเรายังเหลือเวลาอีกประมาณ10 นาทีนะ อันนี้ก็เลยเป็นจุดที่ผมแบบแนะนำเลยนะ ฟาร์มได้แบบมันจริงๆครับ เพราะว่าปลาเขาลบ speed ไม่เยอะด้วยนะบ่อนี้ปลาเขาแบบตัวน้อยๆครับเห็นไหม mythic ลบ20เองนะ นี่ mythic แล้วก็ legend เนี่ยก็ลบ10และมาแล้วครับ exotic ของเราเสร็จแน่และทรงอย่างนี้สีอย่างนี้มาแน่ ติดเอฟเฟกต์แน่นอนขอตัวใหญ่ size big big โอ้โหโคตรมันอะทุกคน อย่างที่บอกครับถ้าตกเล่นกับเพื่อนเนี่ยแบบให้เพื่อนเปิดออโรรานี่เราเพลินๆเลยนะ แนะนำให้ทุกคนรีบลงมานะชั้น4คือแทงปลาช่วงแรกๆอะแทงมาไวนะแต่หลังๆเหมือนแบบเหมือนไม่อยากแทงเนี่ยพอเราใกล้ได้แล้วทุกคนดูนะ ชึบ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 เลยไม่ได้เหรอ การแทงนี่สู้ no life ไม่ได้เนาะอย่างว่า no life เขาของแท้ใช่ไหมอันนี้คือแบบเสริมไง กำไรแน่นอนสีอย่างนี้ติดแน่นอนครับเอฟเฟกต์ bet 15 ล้านนี่ไงละจัดไปเลยครับน้ำหนักแบบ 90,000 บาทละกำไร 200,000ละตอนนี้ มาแล้วครับเห็นไหมทุกคน ถือว่าเยอะนะทุกคนคือการที่เราตกปลาแบบแค่ไม่กี่ตัวได้แบบ คือผมจะได้เป็นล้านแล้วอะ มาแล้วครับตัวที่ 5 ทุกคนและสีอย่างนี้ ทุกคนคิดว่าไง สวยเลยนะ ขอให้ติดก็พอ อันนี้ขอตัวใหญ่ๆได้ไหม เอาสัก200,000โลอ่ะคือถ้าตัวนี้น้ำหนักสัก100,000เนี่ย ผมได้เป็นล้านแล้วนะ ในการตกไม่กี่ตัวเนี่ย ไม่ถึง10 นาทีได้เงินเป็นล้าน แต่ยังก่อนเราต้องเอาตัวนี้ให้ได้ก่อน เราต้องลุ้นตัวนี้ครับว่าจะได้1 ล้านจริงหรือเปล่า โอ้โห ไม่ติดเฉย คือน้ำหนัก100,000จริงครับ แต่ว่า ไม่ติดเอฟเฟกต์ bet 15 ล้าน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็น่าจะอยู่แบบ 3-4-5 หมื่นนะอ่ะต่อหน่อยละกันเฮ้บอ้าวยังโอเคไม่เป็นไร โอ้ยตัวนี้น่าจะติดนะ ติดเอฟเฟกต์ครับ เพราะฉะนั้นก็ 3-4 หมื่นต้องมีป้าบเห็นปะอุ้ยแต่น้ำหนักน้อยไม่น่าถึงครับ และมาต่อครับสำหรับ Exotic มาไหมอันนี้คือมาไหม มาไหมครับ อันนี้ติดไหมครับ แต่สีอย่างนี้ก็มีลุ้นนะ และโอ้โหติดครับ แล้วได้น้ำหนักแบบ80,000หลักแสนเหมือนกันนะตัวนี้ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยผมได้มา1 ล้านแล้ว หลักล้านกว่าแล้วครับ ถ้าตัดค่าอุปกรณ์ออโรราของเราไปก็500,000ตอนนี้เราก็ได้มา500,000แล้วนะ อันนี้คือกำไรเน้นๆเลยนะ500,000ซึ่งคุ้มเลยนะทุกคน ดูครับออโรรายังอยู่นะ ชิวๆแล้วโอ้แล้วมาต่อแต่อย่าบอกนะสีอย่างนี้ คือสีอย่างนี้คือไม่มีแววใช่ไหม ปึ๊บงัดขึ้นมาครับผมและตัวนี้ไม่ติดฮะ แต่ไม่เป็นไรรู้สึกว่าออโรราผมจะหมดแล้วนะทุกคนเหมือนเห็นแวบๆครับเช้าแล้ว เราได้มาทั้งหมด1 2 3 4 5กี่ตัวนะขอนับอีกรอบหนึ่งทุกคนประมาณ6ตัวไหม5 6ตัวครับได้มา6ตัวครับไม่ติดเอฟเฟกต์2ตัวโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราทำการ ไปเช็คราคากันนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวที่แบบว่ายังไงดีนี่เอาเป็นตัวนี้แล้วกันตัวนี้นะครับน้ำหนัก100,000แต่ว่าไม่ติดเอฟเฟกต์นะครับมาเดี๋ยวเช็คว่าได้เท่าไหร่ ก็จะอยู่ที่ 3-4 หมื่นเอ้ยหูก็ไม่แย่นะ อย่างถ้าน้ำหนักน้อยๆเลยอะน้ำหนักแบบน้อยๆนี่60,000เพิ่งได้ครับ ก็น่าจะหลู่สัก10,000 20,000ไหม นี่ก็10,000 20,000นะอันนี้ในกรณีที่แบบว่าไม่ติดเอฟเฟกต์ bet 15 ล้านแต่ถ้าติดขึ้นมาล่ะนี่เอาตัวนี้เลยเบอร์9สล็อต9ของผม ปึ้งเป็นไงครับทุกคน 278,000 โอ้โหโคตรเยอะไม่พอครับนี่ตัวนี้เลยตัวนี้ก็เพิ่งไปตกมาให้ดูนะ 80,000อ่ะ 80,000 ได้เท่าไหร่ครับนี่ครับ 180,000โอ้โหรวยๆครับ นี่ครับแล้วก็ตัวนี้น้ำหนักแบบ 90,000 แล้วติดเอฟเฟกต์15 ล้านครับก็จัดไปเลยครับแบบ 200,000 และนี่ก็เหมือนกันนะ นี่ก็น่าจะ 200,000 ครับ นี่ 230,000 ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับจุดฟาร์มที่ผมแนะนำนะ